ถอดหมวกแล้วอยู่นิ่งๆ อย่าเลียเจ้าของเด้ มาขั่ว ปิ้งปลาเอาลงก่อน ขั่วนี่ก่อน ขั่วพริก หอม กระเทียม ใส่ป่น ใส่ป่นแลนด์มาร์ค ต้มขาแลนด์มาร์คเป็นน้ำซุปแล้ว แม่นบ่ ขี้ดื้อบ่ ฮะ <laughs> ปลาเกยตื้น ยังบัดนี้
ตากแดดด้วยนะ
เออ เอา
ตากแดด
เอา เอา นั่งลง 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 นั่งลงดีๆ อย่าไปไกลเด้อ มันเปื้อนเด้นั่น เอาผ้านี่ เอา เอา นอน นอนดีๆ นอนลง มานี่ มานี่ เออ มา มา ขึ้นมาเทิงผ้านี่ เออ นอน นอนลง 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 นอน มื้อนี้จอดรถไว้ข้างนอกอยู่ หอมดี